ถนนนักเลง ใครฆ่าแหลมสิงห์ บาร์ดลฤดีอันเป็นบาร์รำวงระดับดังในจังหวัดนครปฐม คืนนี้เสียงดนตรีแสงสีหน้าบาร์วูบวาบพร่างพราวจากขดนีออนสารพัดสีประหนึ่งเย้ายวนให้คนหนุ่มสาวเข้าไปแสวงหาความสำเริงสำราญกันสุดเหวี่ยง เวลายังไม่ดึกนักสำหรับคนกลางคืนชายหนุ่มหน้าเข้มวัยไม่เกิน30กำลังดื่มเบียร์อยู่ที่โต๊ะติดผนังเพียงลำพัง ในสายตาพนักงานออกจะรู้สึกว่าเขาเป็นแขกรายใหม่สำหรับที่นั่นเพราะเพิ่งจะเห็นหน้าเป็นครั้งแรกดนตรียังคงเร่งเร้าด้วยความร้อนเร่าจากจังหวะล็อกเขาเติมเบียร์แก้วที่สองรินมันจนฟองฟูฟองปริ่มปากแก้วขณะยกขึ้นดื่มชายหนุ่มร่างสันทัดค่อนข้างผอมก็ก้าวพรวดเข้ามาหาพร้อมยกมือไหว้เขาคนนั้นชะงักแก้วเบียร์เมื่อชายหนุ่มผู้มาใหม่ถามขึ้น พี่แหลมพี่จำผมได้ไหม แขกหน้าใหม่ของบาร์ดลฤดีขมวดคิ้วทบทวนความจำเพราะความสว่างในสถานเริงรมย์แห่งนี้มีแค่ความสลัวแต่พอสิ้นประโยคคำถามนั้นรวดเร็วเหนือความรวดเร็วชายผู้เข้ามาทักทายตวัดมือขวามาที่ซอกเอวซ้ายกระชากสมิธ.38ออกมาจ่อแล้วกระดิกนิ้วระเบิดกระสุนเข้าใส่บริเวณหน้าอกเขาถึง2นัดซ้อนถึงกับผงะหงายไปติดผนังด้านหลังเพราะแรงปะทะของกระสุนปืนทว่าสติของเขายังมั่นคงและยังไม่ทันที่มือปืนจะระเบิดกระสุนนัดที่3เขาก็สอดมือขวับเข้าในอกเสื้อซึ่งไม่ได้กัดลังดุมกระชากสมิธขนาดเดียวกันในซองปืนแบบห้อยคล้องไหล่เอาไว้ออกมาเหนี่ยวกระสุนใส่มือปืนผู้พิฆาตเขาทันที ฉากการดวลปืนจึงเริ่มขึ้นจนบรรดาสมาชิกผู้มาหาความสำเริงสำลักความสำราญวิ่งกันอลหม่านร้องลั่นทั้งชายหญิงเพราะวิมานกลายเป็นสนามดวลปืนเสียแล้ว เสียงไซเรนรถวิทยุหลายคันพุ่งตรงเข้ามาจอดรอบบริเวณบาร์ขณะที่ทุกสิ่งทุกอย่างตกอยู่ในความเงียบนอกถนนในสายตาคนภายนอกต่างวิพากษ์วิจารณ์กันไม่รู้จักจบสิ้น ผลจากการสำรวจของเจ้าหน้าที่มีผู้เสียชีวิต3คนเป็นบ่อย1คนผู้คุมซึ่งย้ายมาประจำเรือนจำนครปฐมชื่อแหลมสิงห์1คนและมือปืนผู้เข้าไปยิงแหลมสิงห์นั่นอีกคนหนึ่งคงมีผู้ถูกลูกหลงบาดเจ็บเล็กน้อย 2-3 คน คราวนี้ขอพาท่านเดินสายตาตามริ้วอักษรถึงบุคคลที่ถูกฆ่าและสาเหตุแห่งการฆ่าที่เกิดขึ้นกลางเมืองพระยากงพระยาผ่านเป็นลำดับ สำหรับแหลมสิงห์ไม่ใช่ชาวนครปฐมอันเป็นสถานที่ตายแหลมสิงห์เติบโตใจกลางเมืองหลวงมีพ่อเป็นผู้คุมนักโทษอยู่เรือนจำกรุงเทพก็เลยมีบ้านพักของทางเรือนจำติดอยู่ข้างๆกำแพงคุกซึ่งบริเวณนั้นชาวกรุงสมัยเก่าเขาเรียกว่าโรงหวยถือกันว่าเป็นแดนอนาจารกลางเมืองที่ใหญ่โตที่สุดในประเทศไทย โดยเฉพาะพวกผู้ชายพอเอ่ยถึงโรงหวยสะพานถ่านสะพานเหล็กก็เป็นที่รู้กันว่านั่นคือแหล่งระบายท่อน้ำความเป็นหนุ่ม ณแหล่งนี้เองอันเป็นถิ่นเดิมของแหลมสิงห์ที่เป็นเบ้าหลอมให้เขาเป็นวัยรุ่นและเด็กหนุ่มที่ฮึกเหิมห้าวหาญเหิมเกริมจนติดบอร์ดวัยรุ่นคนดังคนหนึ่งกลางดงอนาจาร ต่อไปก็ข้ามไปดังถึงถิ่นหลังวังบูรพาเฉลิมกรุงสามยอดก่อนจะเข้าสมทบกับดาวดังแดง ไบเล่ย์โดยชนิดไปไหนไปกันจนผู้เป็นพ่อซึ่งเป็นผู้คุมชักห่วงสวัสดิภาพลูกชายจะไปเร็วเกินวัยจึงดึงเข้ามาสมัครเป็นผู้คุมหางานให้ทำดีกว่าจะให้จบมัธยม6แล้วมาเสริงเที่ยวแซวหาเรื่องขึ้นโรงพักอยู่บ่อยๆนั่นแหละที่เขาได้พักการเที่ยวเตร่ลงบ้างเพราะงานมันรัดตัวตามหน้าที่คนอยากดังอยู่ที่ไหนก็ต้องสร้างสมบารมีให้ตัวเองติดอันดับซึ่งก็นับเป็นจังหวะงามที่ยุคแหลมสิงห์เป็นผู้คุมนั้นยาเสพติดเฮโรอีนระบาดเต็มคุก เมื่อเกิดสิ่งที่มันกำลังจะเร่งเวลาตายให้แก่มนุษย์และผ่านไปถึงเยาวชนของชาติท่านผู้บัญชาการท่านก็จัดตั้งกองปราบยาเสพติดขึ้นโดยให้ผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานกับเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ร่วมมือกันปราบ ครั้งแรกเขาอยู่หมวดรักษาการซึ่งควบคุมส่วนกลางของเรือนจำทั้งหมดจึงเริ่มลงมือปราบอย่างจริงจังแต่รากเหง้าของยาเสพติดในคุกมันเกิดเพราะการสนับสนุนมักได้ของเจ้าหน้าที่คุกเสียเองดังนั้นแม้แหลมสิงห์จะขนาบหนักและลงโทษทารุณกรรมแค่ไหนมันก็ยังมีการลักลอบขายกันจนขนาดหนักผิดแต่ว่าใช้วิธีซ่อนเร้นขายไม่โฉงชางดังแต่ก่อน ดังได้กล่าวแล้วว่ารากเหง้าฐานของการค้ายาเสพติดมันอย่างลึกลงไปล่อใจเจ้าหน้าที่ให้พ่ายแพ้อำนาจเงินถึงจะปราบกันอย่างไรคนคุกก็ยังหาเสพกันจนได้แต่พ่อค้าและนักเสพตลอดจนเจ้าหน้าที่ที่เป็นเรือบรรทุกเฮโรอีนก็หวาดผวามือปราบอย่างแหลมสิงห์กันทุกคน จวบจนคืนหนึ่งของกลางดึกบริเวณแดน7อันเป็นแดนคุมขังพวกคดียาเสพติดโดยเฉพาะได้เกิดกะลียุคคือนักโทษนับร้อยยกพวกตะลุยฉากกันจนเรือนซึ่งสั่นสะเทือนประหนึ่งพังทลายลงมาให้ได้ อันที่จริงแดน7นั้นแต่ก่อนเป็นแดนโรงพิมพ์มหาดไทยพอแดนโรงพิมพ์ย้ายเครื่องพิมพ์และนักโทษไปอยู่ลาดยาวคุกขังพวกอันธพาลแดนโรงพิมพ์เก่าที่นี่ก็เลยเปิดเป็นแดน7ส่วนแดน7เก่าก็เปลี่ยนเป็นแดน8ไม่ใช่ขัง8ซึ่งเป็นแดนหญิงแต่เป็นแดน8ซึ่งขังนักโทษคดีธรรมดา เจ้าหน้าที่เวรกลางคืนรายงานด่วนในกลางดึกกว่าจะระงับเหตุกันได้ก็มีการได้รับบาดเจ็บสาหัสหลายคนและมีเสียชีวิต1คนพอรุ่งเช้าเวลาประมาณ 9 โมงเช้าหัวหน้าแผนกเข้ามาสอบสวนรายละเอียดทั้งหมดจึงได้ทราบว่าเหตุการณ์ขั้นร้ายแรงเกิดขึ้นครั้งนี้เพราะผู้คุมกับท่านผู้บังคับแดนท่านสั่งเข้มงวดกวดขันและตรวจค้นตัวผู้ต้องขังจึงมีการลักลอบพกพาอาวุธขึ้นบนเรือนขัง ดังนี้คำสั่งด่วนจึงให้แหลมสิงห์เข้ามารักษาการแทนผู้บังคับแดนระหว่างมีคำสั่งสับเปลี่ยนโยกย้ายเจ้าหน้าที่กระทันหันโดยนักโทษแดน7ไม่มีโอกาสรู้ล่วงหน้าจึงเกิดมีปฏิกิริยาแต่ไม่กล้าสำแดงออกเพราะทุกคนรู้จักแหลมสิงห์ดี แต่ทีนี้แดนเจ็ดนั้นมันไม่ได้อยู่กันอย่างสามัคคีมาแต่ไหนแต่ไรแม้กระทั่งผู้คุมต่างถือกันว่าลูกน้องใครลูกน้องมันโดยเฉพาะแดนเจ็ดมีโรงงานฝึกวิชาชีพเกือบครึ่งแดนซึ่งทั้งแดนมีนักโทษประมาณ1,000 คนอยู่ภายใต้การควบคุมของหัวหน้าโรงงานคือนายสมศักดิ์ เมื่อแหลมสิงห์เข้าควบคุมแดนเจ็ดแทนที่จะหันไปขอความร่วมมือจากฝ่ายโรงงานในทุกๆกรณีแต่กลับเปล่าแหลมสิงห์ลำพองว่าตนเป็นใหญ่ในแดนเจ็ดจึงหวังรวบอำนาจไว้ผู้เดียวการปีนเกลียวระหว่างสิงห์ต่อสิงห์จึงเกิดขึ้นจนถึงขนาดทำสวนหย่อมสร้างเนินเป็นภูเขามีรูปปั้นเสืออยู่2ตัว แหลมสิงห์เริ่มออกกฎสำหรับควบคุมพฤติการบรรดาผู้ต้องหาภายในแดนอย่างเข้มงวดโดยล้มเลิกระบบเก่าจนหมดงดและห้ามการติดต่อกับผู้ต้องขังแดนอื่นห้ามนำยาเสพติดทุกชนิดแม้แต่บุหรี่ขึ้นไปสูบบนเรือนขังและในแดนเจ็ดทั่วแดนมีการแต่งตั้งผู้ช่วยเหลือให้คอยตรวจร่วมกับผู้คุมทุกวัน ในตอนเย็นวันหนึ่งแหลมสิงห์เป็นผู้ขึ้นไปเรียกประชุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดทั้งหมดเพื่อแถลงให้รับทราบคำสั่งของตนอีกครั้งหนึ่งถ้อยคำแต่ละประโยคของเขาบาดใจปวงทรชนนัก ในที่สุดข้าพเจ้าก็ได้เข้ามาในแดนเจ็ดอันเป็นแดนที่มีแต่เรื่องราววุ่นวายและกาดเกลื่อนด้วยยาเสพติดทุกชนิดเมื่อได้เข้ามาในตำแหน่งผู้บังคับแดนก็ย่อมหมายถึงการเป็นผู้บังคับบัญชาพวกท่านหรือพูดกันง่ายๆเป็นผู้ปกครองฉะนั้นในฐานะผบ.แดนเจ็ดข้าพเจ้าขอออกเป็นกฎตายตัวว่าของมึนเมาหรือยาเสพติดทุกชนิดจะมีไม่ได้หากท่านไม่เชื่อฟังอยากลองนับตั้งแต่พรุ่งนี้หรือคืนนี้เลยก็ได้ที่ข้าพเจ้าจะพิสูจน์ให้เห็นว่าขัดคำสั่งจะได้รับการลงโทษสถานใด ข้อควรคำนึงไว้ข้าพเจ้าชื่อแหลมสิงห์ เลิกงานออกจากคุกก็ไม่ได้ซุกอยู่ในบ้านแต่เที่ยวตามโบลิ่งและตามบาร์อันนี้เพื่อนๆในนี้ต่างก็รู้ว่าข้าพเจ้าพูดจริงขออย่าให้ผิดมาถึงข้าพเจ้าเลยข้าพเจ้าไม่ต้องการหักหานน้ำใจคนเที่ยวหรือนักเลงโดยเฉพาะผู้ที่ยังคิดว่ามีอดีตเป็นเพื่อนข้าพเจ้าหากกระทำผิดมาอย่าได้ตำหนิว่าข้าพเจ้าทารุณลืมตัวลืมความเป็นเพื่อน แล้วคืนนั้นก็มีการลองของกันจริงๆทั้งๆที่ตัวแหลมสิงห์อาจจะเพียงได้ถอดเครื่องแบบเท่านั้นเมื่อถึงบ้าน เวรยามรักษาการผลัดกลางคืนได้เห็นการสูบบุหรี่บนเรือนขังนับสิบอีกทั้งเฮโรอีนก็มีสูบกันเกลอยามรักษาการผลัดแรกจึงจับผู้สูบบุหรี่และเฮโรอีนโดยจดชื่อสกุลไว้ทั้งสองคน เมื่อยามรักษาการเอาจริงการสูบแบบมีสัมปทานจึงกลายเป็นการลักลอบสูบ ขี้ยาไอจะมาให้มีบัญชาให้งดสูบรวมทั้งเฮโรอีนกันทั้งคืนทั้งวันใครมันจะทนได้ดังนั้นคนที่ถึงที่สุดมันก็ต้องล่อกันแต่ก็นับว่ายังเคราะห์ดีที่ถูกจับจดชื่อไว้เพียง2คน เช้าวันใหม่ขณะที่พี่เลี้ยงยังไม่ทันจะเรียงถ้วยจานไว้ตักข้าวแกงเสียงเครื่องขยายเสียงประกาศเรียกดังลั่น นายสถิตจันเกตกับนายเข่งแซ่ตั้งเมื่อได้ยินชื่อของท่านให้มาพบท่านผบ.แดนโดยด่วน เสียงเรียกประกาศเพียง2 ครั้งชาวแดนเจ็ดทั้งแดนต่างก็ฮือกันมายืนออยู่หน้าที่ทำการผบ.แดนแน่นขนาด โดยมาดของคนหนุ่มวัยเบญจเพสแหลมสิงห์ลุกจากเก้าอี้ดึงลิ้นชักโต๊ะทำงานหยิบแบ็คหนังสีเหลืองออกมา1คู่พร้อมทั้งลูกเหล็ก2ลูกน้ำหนักประมาณลูกละครึ่งกิโลเขาสวมแบ็คหนังใส่อุ้งมือทั้งสองประดุจว่าจะลองชกกระสอบทรายหรือชกลมแต่กลับเปล่า เขาออกคำสั่งให้ผู้ช่วยเหลือมัดมือของนายเข่งกับนายสถิตไว้ทั้งสองข้างแล้วให้ผูกปลายเชือกไนล่อนขึงไว้บนคานเรือนขังโดยให้ปลายตีนยืนอยู่ในลักษณะเขย่งจึงเท่ากับเป็นการมัดมือโยงไว้ หมดวิธีการแหลมสิงห์กำลูกเหล็กไว้ในอุ้งมือที่สวมแบ็คหนังไว้ข้างละลูกเขาเดินช้าๆกวาดสายตาดูชาวแดนเจ็ดนับร้อยที่กำลังเบียดเสียดกันเข้าชม มหกรรมโหดดังราชสีห์เห็นกวางน้อยหมดทางไปและจนหนทางดิ้นรนกวางน้อยแม้หวาดหวั่นเพศภัยแต่ก็พร้อมที่จะรับอาญาเถื่อน เสียงซุบซิบในหมู่นักโทษเริ่มมีปฏิกิริยากันเรื่อย ใจสัตว์ความผิดเท่านี้มันลงโทษขนาดนี้เลยหรือวะ เจ้าหน้าที่ทุกคนต่างยืนเรียงรายดูบทลงโทษของผู้คุมคนดังด้วยความรู้สึกอันต่างกัน ร่างสูงสมสัดส่วนของเขาเผชิญหน้ากับไอ้เข่งดวงตาประกายวาวคล้ายเดรัจฉานกระหายเลือดฉับพลันตีนที่สวมคอมแบทของเขาก็ใช้หัวเกือกเตะเข้าหน้าแข้งเต็มแรงเสียงดังโป๊กพร้อมสำทับถามขณะที่ไอ้เข่งสะบัดขาเล่าเล่า เมื่อคืนมึงสูบของหรือเปล่า สูบครับ มึงเอาของเอาไฟขึ้นไปได้อย่างไรใครตรวจค้นมึง มันผู้ประดุจเฉลยเงยหน้าขึ้นประสานตาแหลมสิงห์ขณะนั้นนิดสุริยกุลนักเลงใหญ่บางลำพูเข้าไปโค้งและกล่าวพอได้ยิน คุณแหลมครับไอ้เข่งมันเพิ่งทำผิดอย่าลงมือรุนแรงนักเลย เขาหันควับมาเผชิญหน้าอดีตนักเลงดังย่านบางลำพูในตาแดงก่ำ ผมยังเรียกพี่นิดว่าพี่อยู่เสมอมาอย่าให้ผมเปลี่ยนไปเรียกอย่างอื่นพี่นะรุ่นพ่อผมแล้วอย่ายุ่งดีกว่า เท่านั้นเองนักเลงอย่างนิดสุริยกุลแทบซุกหน้ามุดปูนหลบไปใต้ดินแล้วเดินกลับยังหมดอะไรแต่เพลิงพิโรธของแหลมสิงห์กลับลงไปที่ไอ้เข่งเพลงมวยของแหลมสิงห์ใครก็ย่อมรู้จักดีโดยเฉพาะแฟนมวยสองเวทีเมืองกรุงที่เคยเห็นแหลมสิงห์สิทธิ์ท่าวังโชว์ฟอร์มมาบ้างก็คงสามารถลำดับภาพการซ้อมกระสอบคนได้ว่าผลมันจะลงเอยอีรูปไหน เขาเตะเข้ายอดอกไอ้เข่งดังพอๆกับเตะกระสอบทรายร่างที่มัดโหนโยนตัวไปมาตามแรงเตะและอีกไม่กี่ทีเฉลยก็หลับคาตีน ผ่านไปแล้วหนึ่งรายเหลือไอ้ทิดอีกคนเขาโชว์ฟอร์มชุดนี้โดยไม่ได้ใช้ตีนบรรเลงเพลงโดยกำลูกเหล็กทิ้งซ้ายเข้ายุงข้าวแทนแล้วตามฮุกขวารับจังหวะเมื่อเฉลยรายที่สองตัวงอ พลอกหลับกลางอากาศไปอีกคน รายการเตะต่อยกระสอบคนวันนั้นหาใช้สร้างความหวาดกลัวอันใดกับคนคุกทั้งแดนเลยและเพียง2 เดือนเขายำบรรดานักโทษภายในแดนจนสถานไปถึงโลกภายนอก พวกญาตินักโทษเข้าร้องเรียนท่านผู้บัญชาการเรือนจำบังเอิญเหลือร้ายที่เขาไปยำใหญ่เด็กฝากของผู้ใหญ่เขาท่านผู้บัญชาการเห็นไม่ได้การจึงสั่งย้ายแหลมสิงห์ออกจากแดน7ไปอยู่แดน8ทันทีเขาเต้นผางเข้าพบผู้บัญชาการขอทราบสาเหตุคำตอบคือย้ายเพื่อความเหมาะสม จังหวะที่แหลมสิงห์ย้ายเข้าไปอยู่แดน8ตรงกับวันที่ราชายาเสพติดนามระบือตรงแซ่ตั้งถูกส่งตัวไปจากลาดยาวแล้วส่งตัวเข้าแดน8มันจึงเป็นการโคจรมาพบกันโดยบังเอิญระหว่างมือปราบกับนักค้าทรงอิทธิพล เรื่องร้ายกลับกลายเป็นดีเพราะตามสายตาคนคุกและผู้คุมนั้นคาดหวังจะได้เห็นฉากปราบปรามอย่างสุดใจขาดดิ้นของคนทั้งสองแต่เรื่องกลับโอละพอเมื่อเต็งหนึ่งจากลาดยาวกับมือปราบกระชอนกรมราชทัณฑ์จับเข่าคุยกัน และไม่ช้าไม่นานมัดโอภาสีนักเลงดังปาทานตัวซ่าประจำแดน8ก็เสริงนำทีมขายเฮโรอีนออกตีตลาดนักค้าประจำคุก ตับเป็ดตับเป็ดนั่นคือภาษาโฆษณาสีของเฮโรอีนมันเป็นสีของเฮโรอีนชนิดใหม่ที่มีประสิทธิภาพชวนลองของชนิดนี้มีขายเฉพาะแถบชายฝั่งทะเลตะวันออกที่มากที่สุดคือย่านชลบุรีเหล่านักเสพและบรรดาซามูไรของละหูโทษพอได้เสพต่างหันมาซื้อของสีนี้จากมือนักเลงปาทานทันที เพียงวันเดียวอาณาจักรกำแพงชลานับค่อนศตวรรษก็ฮือฮา ปุ๊ระเบิดขวดดำเอสโซสิงซาวอยสุมาอีสี่นักค้าระดับดาวดังคับคุกเริ่มมองพฤติการของตรงแซ่ตั้งออกทันควันใครๆก็อ่านทะลุใสกว่ากระจกคนอย่างมัดโอภาสีเคยแต่สายหวือหวาเป็นซามูไรหาเสพไปวันๆจู่ๆได้จับของขณะที่แดน8เปิดประตูรับราชายาเสพติดผู้นิราชมาจากทุ่งบางเขนแสดงว่าของดังกล่าวตรงแซ่ตั้งคุมทีมอยู่เบื้องหลังเพราะหากมันจับของเองวันใดก็เท่ากับเปิดถ้วยแทงให้รู้ถึงเรือผู้บรรทุกเฮโรอีนเข้ามา คนวงนอกอ่านไต่เพียงข่าวที่กระจายจากเล่เสนาธิการที่กุกขึ้นลวงว่าของนั่นมัดโอภาสีรับที่แดนพยาบาลไม่ได้ออกจากแดน8เพราะมันจะพังทันทีสำหรับแหลมสิงห์มือปราบผู้คุมแดน8ทว่าลึกไปกว่านั้นทำไมจำเพาะเจาะจงให้นักเลงปาทานขายซามูไรฝีมือดีกว่ามัดโอภาสีมีอยู่เต็มคุกอีกประการหนึ่งแหลมสิงห์อาจฉลาดแต่ขาดความเฉลียวที่ให้ลูกน้องของตนขายของเสียเองเมื่อกล้าให้มัดขายก็เท่ากับประกาศว่าตนคือเรือบรรทุกเฮโรอีนเข้าคุกโดยมีตรงแซ่ตั้งเป็นนายทุน ดังกล่าวแล้วคนที่มีแค้นเก่าขุ่นเคืองกันมาแต่ภายนอกย่อมเคลื่อนไหวและหากไม่ลืมคงจำกันได้ว่าแก๊งวัยรุ่นสองแก๊งที่เคยเป็นข่าวเกลียวกล่าวแดงไบเล่กับปุ๊ระเบิดขวดแค้นนี้แหลมสิงห์จะไม่ชำระแทนเพื่อนบ้างเหรอก่อนที่ปุ๊ระเบิดขวดไม่ทันระวังตัวคุกทั้งคุกก็อลหม่านซะแล้วเพราะมัดโอภาสีลงมือฟาดหัวอริของลูกพี่เร็วเกินกว่าที่ใครจะคาดคิดแม้แต่ดำเอสโซคู่แฝดเพื่อนซีของปุ๊ระเบิดขวดก็ไม่ทันคิด วันนั้นถ้าแหลมไม่ออกมาเต้นเป็นนายประกันคุมมัดโอภาสีเข้ามอบตัวกับแผนกรักษาการด้วยตนเองเลือดคงคลุ้งเกลื่อนกระเซ็นคุกชาตินักเลงอย่างปุ๊ระเบิดขวดมันกู้ศักดิ์ศรีตนได้โดยใช้ไม้ของกลางที่วางบนโต๊ะท่านหัวหน้าแผนกนั่นแหละตีแสกหน้านักเลงปาทานเลือดกระฉูดแม้ขณะนั้นหัวหน้าแผนกกำลังสอบสวนปุ๊ระเบิดขวดกับดำเอสโซสู้คดีเก่าหลุดออกจากคุกไปได้ประมาณเดือนเศษแหลมสิงห์คลั่งการค้าเฮโรอีนจนเรื่องรู้ถึงท่านผู้บัญชาการประกอบทั้งเรื่องราวการร้องทุกข์ของนักโทษและญาติมีมากขึ้นคำสั่งย้ายแหลมสิงห์ด่วนให้ไปประจำคุกจังหวัดนครปฐมภายใน 24 ชั่วโมง เขาจึงเดินทางไปดับตนเองภายในบาร์ดลฤดีจากกลุ่มมือปืนดังกล่าวข้างต้น ใครฆ่าแหลมสิงห์ขอให้ท่านคิดตรองดูเถิด ยุทธจักรนักเลงตราบใดที่ผู้คนยังคลั่งเดินวกวนอยู่ไม่รู้จักล้างมือขณะที่มีโอกาสสักวันหนึ่งเขาเหล่านั้นคงไม่ต่างแหลมสิงห์หรอก